รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอายเพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
สนับสนุนเด็กไทยกล้าคิดกล้าทำ กลุ่มปตท ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน
เจเล่ไลท์
สวัสดีค่ะเด็กๆคะกลับมาพบกับรายการกล้าคิดกล้าทำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ปีนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบห้ารอบค่ะ พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในหลากหลายด้านมากนะคะ โดยเฉพาะด้านอักษรศาสตร์และดนตรีไทย และมีพระราชกรณียกิจที่ทำให้กับประสบนิกรชาวไทยมากมาย อย่างเช่นการพัฒนาอาชีพ การสร้างรายได้ รวมถึงการให้การศึกษาแก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดาร เพื่อให้มีความทัดเทียมกับเด็กๆในเมืองใหญ่ค่ะ ซึ่งเราทุกคนควรจะน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมกันถวายพระพร ให้พระองค์มีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง และทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ เราเริ่มต้นรายการด้วยเรื่องดีๆกันไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเด็กๆอยากจะทำความดีถวายพระองค์ท่านก็สามารถทำได้หลายต่อหลายเรื่องค่ะ แต่ถ้ายังนึกไม่ออกลองติดตามช่วงนี้ดูนะคะ ช่วงโลกสีเขียวกับปตท.เชิญชมค่ะ
ช่วงโลกสีเขียวสนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน ปัญหาขยะทั้งในภาคครัวเรือน ภาคชุมชน ภาคอุตสาหกรรม เป็นปัญหาสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมาก วันนี้ช่วงโลกสีเขียวเราจึงเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายา เพื่อมาดูกันว่าสถาบันการศึกษาแห่งนี้ เขามีวิธีการลดปริมาณขยะต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมกันอย่างไร
สำหรับประชาคมในมหิดลเนี่ยมีมากกว่า สองหมื่นแปดพัน คนนะครับ เพราะฉะนั้นการผลิตขยะเนี่ยจะมีมาก ก่อนหน้านี้นะครับมีการคัดแยกขยะอยู่นะครับ อาจจะเป็นในบางส่วนงานอย่างกระจัดกระจายนะครับ มหาวิทยาลัยก็เลยบริหารจัดการใหม่นะครับโดยการสร้างจุดพักขยะให้เป็นจุดๆนะครับ แบ่งเป็นโซนโซนที่สำคัญ แต่ว่าการคัดแยกขยะเนี่ยอาจจะยังไม่มีแรงจูงใจที่จะอยากคัดแยกขยะ เพราะเขาไม่รู้ว่าคัดแยกแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรต่อ เราจะทำยังไงให้เขารู้ว่าขยะที่เขาผลิตออกมาเนี่ยเขาจะรับผิดชอบกับมันยังไงนะครับ แล้วขยะเนี่ยถ้าบริหารจัดการดีๆเนี่ยสามารถมีค่าสามารถทำรายได้ได้นะครับ
โครงการธนาคารขยะรีไซเคิลนะคะ เปิดโอกาสให้นักศึกษา อาจารย์ และเจ้าหน้าที่ รวมถึงประชาชน ผู้ประกอบการร้านค้าที่อยู่รอบๆ มหาวิทยาลัย สามารถเปิดบัญชีธนาคารเพื่อนำขยะมาขายให้กับโครงการ สร้างรายได้ให้กับสมาชิกอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังช่วยให้ปริมาณขยะในมหาวิทยาลัยลดลงจำนวนมาก โดยธนาคารจะออกสมุดฝากขยะรีไซเคิลให้ เมื่อสมาชิกนำขยะรีไซเคิลมาขายในแต่ละครั้ง ก็สามารถฝากเงินสะสม หรือถอนเงินได้ทันที หรือในวันอื่นๆก็ได้ค่ะ
โครงการธนาคารขยะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่มีการรับซื้อนะฮะซึ่งสมาชิกเนี่ยเมื่อเอาขยะมาก็จะมาตรงนี้จุดแรกนะฮะจะเอาขยะมาชั่งกิโลนะฮะแล้วก็จะมีใบนำฝากให้นะครับ ซึ่งขยะก็จะมีทั้งหมด สิบหก ชนิดนะฮะตามรายการมีทั้งกระดาษนะฮะกลุ่มของพลาสติกนะฮะของแก้ว แล้วก็กลุ่มของเหล็กนะฮะรวมถึงน้ำมันพืชใช้แล้วมหาลัยเราก็รับซื้อด้วยนะครับปัจจุบันใน เอ สี่ จะมากที่สุดเพราะเราเป็นสถาบันการศึกษานะครับ เอ สี่ เยอะมากปีหนึ่งประมาณ สองแสน กิโล ตอนนี้มีการตื่นตัวกันมาก ก็จะมาเปิดบัญชีในนามของคณะ เงินส่วนที่ได้ก็จะเป็นการจัดสรรในเรื่องของสวัสดิการ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของคณะแต่ละคณะนะครับ
สำหรับ วัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่เราอยากให้บรรลุผลสำเร็จนะครับไม่ใช่ตัวเลขสมาชิกธนาคารขยะที่เพิ่มขึ้นหรือตัวเลขบัญชีของผู้ที่มาขายขยะเพิ่มขึ้นสูงๆแต่ในทางกลับกันปริมาณขยะที่นำมาขายถ้าลดลงนั่นคือเป้าหมายของเรานั่นแสดงว่าการผลิตขยะเกิดขึ้นในแต่ละคนนั้นน้อยลงคนมีจิตสำนึกมากขึ้นที่จะรู้ว่าเขาจะใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรนี่คือเป้าหมายสำคัญนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยที่จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาครับ
น้องๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า นี่เพียงแค่สถาบันการศึกษาเดียว ก็สามารถช่วยลดปริมาณขยะได้ขนาดนี้ ดังนั้นหากเราทุกคนช่วยกันคัดแยกขยะ หรือนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ ก็เชื่อว่าปัญหาขยะล้นเมือง และปัญหาสิ่งแวดล้อมในประเทศเรา ก็คงจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
กล้าคิดกล้าทำ กล้าคิดกล้าทำ
ช่วงกล้าคิดดี สนับสนุนโดย ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้พี่แชทอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บัว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ซึ่งสถานที่นี้เป็นที่รวบรวมบัวกว่าร้อยชนิดเลยนะคะ แต่นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีความสำคัญอย่างอื่นอีกค่ะ แต่ว่าจะมีความสำคัญอย่างไร ตามพี่แชทมาดูเลยค่ะ อาจารย์คะพิพิธภัณฑ์บัวนี่เราเริ่มขึ้นมาได้ยังไงคะ
ที่จริงโครงการนี้เป็นโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับว่าท่านมีดำริว่าปทุมธานีเมืองบัวนะฮะก็อยากให้จังหวัด คนจังหวัดปลูกบัวให้สมชื่อจังหวัดที่มหาลัยก็ขอรับสนองพระราชดำริดำเนินการมาแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
พอถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็เอาโครงการนี้เข้าสนองพระองค์ท่านอีกโครงการหนึ่งต่อยอดคือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเช่น เราเก็บรวบรวมสายพันธุ์บัวนะทั้งบัวไทยบัวต่างประเทศไว้ที่ที่เราเนี่ย อันที่สองก็คือปลูกรักษาไว้ให้คงอยู่ไม่ให้มันสูญหายจากประเทศไทยเราไป อันที่สามก็การอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากบัวเรามองเรื่องของการใช้ประโยชน์ทุกๆด้านเช่นเป็นอาหารเป็นสมุนไพรกิจกรรมต่อไปเรื่องของการปลูกจิตสำนึก
ค่ะ
ให้บุคคลคนไทยหรือเยาวชนต่างๆเนี่ยเข้ามาสนใจบัวมากขึ้น บัวคือราชินีแห่งไม้น้ำมีความสวยงามและมีคุณค่า
ค่ะ
ซึ่งคนไทยเราก็เกี่ยวข้องกับบัวมาตั้งแต่สมัยโบราณและถ้าศาสนาพุทธก็ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าประสูติแล้วนะครับ
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้นี่คือสายพันธุ์อะไรอะคะ
อันนี้นี่เป็นบัว กลุ่มบัวฝรั่งหรือบัวเขตหนาวนะครับชื่อสายพันธุ์ชื่อมังคละอุบลตัวนี้เป็นบัวที่ได้รับรางวัลระดับโลก คือได้แชมป์โลกนั่นเองนะ
อืม แล้วเวลาตอนที่เขาตัดสินเนี่ยเขามีเกณฑ์อะไรตัดสินคะ
ครับบัวเรื่องของการได้รางวัลก็คือดูดูเรื่องสีมาก่อนสีมีความสวยงามไหมสีแจ่มชัดไหมไปนะฮะไอ้สองเรื่องของการซ้อนของกลีบดอกแล้วก็รูปทรงของดอกก้านแข็งแรงการเพาะขยายพันธุ์ก็ง่ายครับ
ค่ะ บัวมีกี่ประเภทคะอาจารย์
บัวจริงในโลกนี้มีแค่สองประเภทใหญ่ๆด้วยกันอันแรกคือได้แก่กลุ่มบัวก้านแข็งนะฮะหรือบ้านเราเรียกว่าปทุมชาติ
ค่ะ ค่ะ
เรารู้จักคือบัวหลวง
อ๋อก็คือบัวที่เราไหว้พระ
นะฮะ ใช่ชื่อสามัญก็เรียกว่าโลตัส
อ๋อค่ะ
นะฮะ และกลุ่มที่สองได้แก่กลุ่มบัวก้านอ่อน
ค่ะ
ก็คือบ้านเราเรียกอุบลชาติหรือกลุ่มบัวสายบัวผันบัวเผือนที่เรารู้จักนะภาษาอังกฤษชื่อสามัญชื่อ water lily
คือสายพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยค่ะตอนนี้มีประมาณกี่สายพันธุ์นะคะ
โอ้ถ้านับรวมทั้งโลกเลยเนี่ยสายพันธุ์เนี่ยโอ้เป็นพันสายพันธุ์
แล้วที่นี่เรารวบรวมไว้
นะฮะ ตอนนี้เรารวบรวมไว้ประมาณก็ได้ประมาณสี่ร้อยสายพันธุ์ทั้งบัวไทยเราบัวพื้นเมืองแล้วก็บัวที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็บัวลูกผสมใหม่ที่เราปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมา อันนี้เป็นโซนแสดงนั่นจะเป็นบัวที่เราแช่ไว้ในอ่างเพราะว่าต้องการให้เห็นว่าการปลูกบัวน่ะควรใช้ภาชนะแบบไหนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ระดับน้ำลึกตื้นอย่างไรอันนี้ก็เป็นลูกผสมใหม่ของเรานะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็ผสมพันธุ์เพื่อให้ได้ลักษณะของว่าอันนี้ก็จะมีหน้ากลีบซ้อนเยอะดอกขนาดใหญ่แล้วก็ใบสวยงามดอกสวยใบสวยก็เพิ่มมูลค่า
ค่ะ
อันนี้ราคาก็ไม่ต่ำกว่าหลักหมื่น
และอย่างสายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์อะไรคะอาจารย์
ชื่อว่าบัวจงกุลนีครับ เป็นบัวไทยแท้แต่โบราณนะครับมีการค้นพบที่ประเทศไทยที่เดียวในโลกก็มีอายุกล่าวขานมากกว่าแปดร้อยปีแล้วข้อพิเศษคือหนึ่งเป็นบัวที่บานและไม่หุบ เพราะเขามีกลีบซ้อนเยอะมากอันนี้เป็นบัวที่ในท้องน้ำไม่มีแล้วเพราะว่ามันไม่ติดเมล็ด
เขาขยายพันธุ์ยากเหรอ
ใช่ไม่ติดเมล็ด
น่าเสียดายเนาะ
ก็อยู่ในเพาะกลุ่มที่เขาอนุรักษ์สายพันธุ์
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้นี่คือบัวสายพันธุ์อะไรเอ่ย
อันนี้ก็เป็นบัววิกตอเรียนะครับ
ค่ะ
หรือบ้านเราเรียกว่าบัวกระด้งนะครับเพราะลักษณะใบเขามีขอบเหมือนกระด้งนะเหมือนกระด้งกระจาดบัวตัวนี้เกิดแถวลุ่มน้ำอเมซอน
อืม ค่ะ
ลุ่มน้ำอเมซอนก็มีปลา
ปิรันย่า
ใช่ที่มีปลาที่มีปากแหลมคมนะครับที่พืชเขาก็พยายามสร้างเกราะป้องกันตัวเองไว้ก็สร้างหนามมาเพื่อไม่ให้ปลาไปทำลายเขา
อ๋อ
นะอันนี้คือการการเรียกว่าการเอาตัวรอด
อ๋อ ค่ะ
ของพืชของสัตว์ต่างๆ
อันนี้มีความสำคัญยังไงคะอาจารย์
อ๋อนี่ก็เป็นบัวที่เราส่งคนไทยเราไปส่งไปประกวดที่อเมริกาได้แชมป์โลก
โอ
นะครับ
้
ชื่อว่ามิสสยามอันนี้ก็เป็นบัวฝรั่งสัญชาติไทยต้นหนึ่งที่เรามีการปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ได้สายพันธุ์ใหม่ออกมา
อ๋อ
ที่เราเห็นนี่คือในกลุ่มของบัวสัตบุตร
ค่ะ
นะที่เรานิยมไปไหว้พระนะครับก็มีลักษณะดอกเป็นซ้อนเยอะๆเป็นป้อมๆ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่เห็นตรงหน้านี้ก็กลุ่มของบัวหลวงบุญทลิกนะครับเห็นไหมลักษณะดอกนะฮะถ้าเราดูดอกตูมนะฮะอันนี้จะแหลมๆเรียวๆอันนี้ตูมก็จะป้อมๆ
อ๋อค่ะ ค่ะ อาจารย์คะวันนี้เนี่ยนอกจากแชทจะได้ความรู้แล้วได้ชมบัวสวยๆได้ชิมชาอร่อยๆด้วยขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าหากน้องๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์บัวก็สามารถมาได้เลยนะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอยู่ที่ปทุมธานีคลองหกใกล้ๆนี่เองค่ะวันนี้พี่แชทกับอาจารย์ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
กล้าคิดกล้าทำ กล้าคิดกล้าทำ
ช่วงปิ๊งธรรมกับท่านววชิระเมธี สนับสนุนโดยเจเล่ไลท์
รับอะไรดีครับ
อ๋อพี่เอาเป็นในนี้ละกันนะชาเย็นให้พี่แก้วหนึ่งแล้วก็ขนมปังให้พี่สองชิ้น
ครับ รอสักครู่นะครับ
เนี่ยขอบใจจ้ะ
เสร็จแล้วครับ
อ้าวได้ไวจัง
รับอะไรดีครับ
เอากาแฟดำหนึ่งแก้วกับขนมปังสองแผ่นครับ
ครับ ครับ รอสักครู่นะครับ กาแฟดำกับขนมปังที่สั่งได้แล้วครับ
เร็วจังเก่งจริงเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
อืมแล้วแม่ไปไหนแล้วครับ
แม่ไปทำธุระข้างนอกครับ
เฮ้ยมาเร็วจริงๆเลยนะเธอ
มาเร็วอะไรล่ะ เธอน่ะมาสาย
อืมก็ฉันแวะทำธุระนิดหน่อย
เออช่างมันเถอะ มาก็ดีละ สั่งอะไรกินก่อนไหม
อืมกำลังหิวพอดีเลย
อืม
สั่งกาแฟหน่อยจ้า
รับอะไรดีครับ
อุ๊ย พนักงานที่นี่เขาน่ารักจังเลยนะเธอ
ไม่ใช่แค่น่ารักอย่างเดียวนะ เมื่อกี้ฉันสั่งกาแฟดำไปอ่ะ น้องก็ชงเองอร่อยมากเลยเด้อ
จริงเหรอ งั้นฉันเอาด้วยดีกว่างั้นพี่สั่งกาแฟดำที่หนึ่งนะครับ
ครับ รอสักครู่นะครับ
ครับ
อืม แม่จันทานี่ ก็สอนลูกมาดีจริงๆเลยนะ
กาแฟดำที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ น่ารักจังเลยอ่ะตัวเล็กนิดเดียวเองทำไมถึงได้เก่งแบบนี้ล่ะครับ
พอดีปาวันเห็นแม่ทำทุกวัน ปาวันก็เลยทำเป็นครับ
อ้าวว่ายังไงทำอะไรอยู่ปาวานกวนคุณน้าเขาหรือเปล่าลูก
เปล่าเลยจ้ะแม่จันทา
อืม
เราอ่ะกำลังชมปาวานอยู่พอดีเลย ว่าทั้งเก่งและฉลาดมากด้วย
ขอบใจคุณน้าทั้งสองคนมากเลยนะจ๊ะ ปาวานเห็นไหมลูก การทำความดีอ่ะหนูก็จะได้รับความชมแบบนี้ชอบไหมครับ
ชอบครับ
อืมดีมากดังนั้นตอนนี้นะปาวานทำความดีแล้วเราก็จะต้องรักษาความดีตลอดไปปาวานจะได้เป็นลูกที่ดีของแม่แล้วก็จะได้เป็นเด็กที่น่ารักของคุณน้าตลอดไปยังไงล่ะครับ
ครับ
อืมน่ารักมากลูก
โบราณท่านมีสำนวนไทยอยู่สำนวนหนึ่งนั่นก็คือคำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น หมายความว่าพ่อแม่อย่างไรลูกๆก็มักจะได้รับอิทธิพลอย่างนั้น นี่ก็เป็นไปตามหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ เราอยู่ใกล้คนชนิดไหน เราก็มีแนวโน้มที่จะได้รับอิทธิพลจากคนชนิดนั้น และคนสำคัญที่สุดที่บุตรธิดาอยู่ใกล้ก็คือคนเป็นพ่อคนเป็นแม่นั่นเอง ฉะนั้นพ่อแม่ต้องตระหนักอยู่เสมอว่าเราเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อลูกๆของเรา ฉะนั้นจะคิดจะพูดจะทำอะไรก็ตาม ให้คิดคำนึงถึงอิทธิพลที่จะตกทอดไปยังบุตรธิดาของเราด้วย
ในช่วงท้ายของรายการนะคะพี่นิดก็มีเรื่องราวของเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงมาให้ชมกันค่ะ
เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง สภาพที่ดินส่วนใหญ่ในเขตปฏิรูปที่ดินจะแห้งแล้งเสื่อมโทรมและการพลิกผืนป่าเสื่อมโทรมให้กลับมาทำประโยชน์ได้ก็เป็นภารกิจหนึ่งที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินหรือสปก.ต้องเข้ามาดูแลพร้อมๆไปกับการให้ความรู้แก่เกษตรกรในเรื่องแนวทางเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงวันนี้เราอยู่ที่บ้านป่าคายอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับสมาชิกเกษตรกรรุ่นใหม่ที่นี่ได้รวมตัวเพื่อทำเกษตรแนวใหม่แบบไร้สารซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จในก้าวแรกและพร้อมที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับพี่น้องเกษตรที่สนใจทุกคนเลยล่ะครับ
สปก.เราก็มีพื้นที่ดูแลทั้งหมดประมาณ ห้าแสน กว่าไร่ ใน ห้าแสน กว่าไร่เนี่ยพิษณุโลกมีทั้งหมด เก้า อำเภอ เป็นที่ป่าเสื่อมโทรมนะคะ ฉะนั้นปัญหามีแน่ นอกเหนือจากให้ที่ดินเขาแล้วนะคะ เราก็ยังต้องมีกิจกรรมอื่นๆมาเสริม เพื่อให้เขาอยู่ได้ในพื้นที่ที่มีใช้คำว่าเสื่อมโทรมนั้นนะคะ คือการพัฒนา นะคะ พัฒนาอาชีพด้านเกษตรกรรม กิจกรรมของเราเน้นๆก็คือดำรงไว้ซึ่งพื้นที่เกษตรกรรมนะคะ
ครับพื้นที่ทั้งหมดนี้มีอยู่ ยี่สิบเก้า ไร่ครับ แล้วก็ได้มาสปก.มาทำรังวัดให้ได้เหลือ สิบสี่ ไร่สองงานครับผม ครับหลังจากได้ไป ทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินพาไป ศึกษาดูงาน จากศูนย์เรียนรู้ต่างๆก็เปลี่ยนมาใช้อินทรีย์รู้สึกว่ารายได้ดีขึ้นครับ เพราะเมื่อก่อนเราจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวปลูกข้าวโพดอย่างเดียว
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่สปก.เราให้โครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนไม่เรื่องการขุดสระน้ำนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ เอาเข้าไปเรียนรู้แล้วก็มีการเขาเรียกว่ามอบปัจจัยการผลิตให้กับกลุ่มที่เข้มแข็งเพื่อไว้เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องคนอื่นๆมาดูแล้วก็หรือว่าไปพัฒนาต่อยอด
อ๋อหลังจากอบรมมาก็ช่วยหลายอย่างครับเริ่มแรกก็มา สนับสนุนพื้นที่เพาะพันธุ์กบครับ แล้วก็มีกรมประมงมาสนับสนุนเรื่องพันธุ์ปลา เดี๋ยวนี้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ จากรายได้ปีละครั้ง มารายได้เดือนละ ยี่สิบสามสิบครั้งเนี่ยครับ มันก็ดีขึ้นครับ ทำต่อครับต้องทำต่ออยู่แล้วครับ เพราะจะทำอย่างอื่นก็ทำไม่ได้แล้วครับ เพราะเราวางพื้นฐานไว้ดีแล้ว อย่างแหล่งน้ำแล้วก็ทำไว้เกือบจะสมบูรณ์แล้วครับ
บอกเขาเลยว่าถ้าเขาทำเกษตร นะคะ อนาคตรวยแน่ เพราะว่าถามว่าคนเนี่ยมันต้องกินฉะนั้นคนเราเมื่อสิ่งเป็นสิ่งพื้นฐานที่ทุกคนต้องใช้ต้องกินเป็นปัจจัยสำคัญฉะนั้น ถ้าเขาทำและมีคุณภาพนะคะยิ่งมี เอ อี ซี มีอะไรสิ่งที่เราจะสู้ได้มากที่สุด ก็คือคุณภาพนะคะอินทรีย์คือคุณภาพคุณภาพชีวิตคุณภาพสิ่งแวดล้อมทุกอย่างจะดีขึ้นมาหมดฉะนั้นตรงนี้นะคะเป็นเป็นสิ่งยืนยันให้เขาอะค่ะ
แม้แนวทางเกษตรอินทรีย์จะเริ่มจากที่การมีกินมีใช้อย่างพอเพียง แต่ในอนาคตทุกคนก็หวังว่าคุณภาพจากคำว่าอินทรีย์จะทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เป็นที่มั่นคง และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายไม่ต่างจากการทำอาชีพอื่นๆเลยนะครับ สปก.จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
สนับสนุนเด็กไทยกล้าคิดกล้าทำ กลุ่มปตท ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม เจเล่ไลท์
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ